สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มีข่าวสารมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่เป้ก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้นะคะ มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับใครที่เน็ตกำลังจะหมดนะจ๊ะ1คน1สิทธิ์ต้องสัญชาติไทยเท่านั้นลงทะเบียนซิมก่อนวันที่ 31 มีนาคมนะคะ ได้ 10 จิกนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆต้องเช็คโปรโมชั่นของเพื่อนๆก่อนนะคะว่าจะหมดอายุวันไหนนะคะ แล้วก็เช็คยอดการใช้งานคงเหลือฟรีนะจ๊ะ กดตามที่เลขขึ้นเลย ถ้าใครเน็ตหมดจริงๆ หมดอายุแล้วก็กดดอกจัน 170 ดอกจันนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะคะ ได้ 30 วันนะคะ 10 จิก 30 วันเนาะ เน็ตฟรีมีทั่วถึงนะคะ 1 คน 1 สิทธิ์ต่อหมายเลข 1 บัตรประชาชนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มีเน็ตบ้านนะคะ เขาก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆใดๆมานะคะ เดี๋ยวพี่เป้ลงให้ทันทีนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ